สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมขับรถผ่านมาทางอำเภอรัตนบุรีไปยังอำเภอท่าตูมนะครับ ซึ่งเห็นสองข้างทางมีเพิงขาย สินค้านะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ยังไม่มีคนขายของนะครับ เห็นติดป้ายไว้ว่าขายรังผึ้งนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมบรรยากาศ ของสองข้างทาง อำเภอรัตนบุรีมุ่งหน้าไปยังอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะครับ สองข้างทางเห็นมีป้ายว่าขายรังผึ้งกันเยอะเลยนะครับนี่ครับข้างหน้าก็มีนะครับ นี่นะครับขายรังผึ้งครับเยอะเลยครับ ข้างหน้าก็มีอีกครับ มีอยู่สองเจ้านะครับ ที่ขายรังผึ้งครับ เลยอำเภอรัตนบุรีมานิดเดียวนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ครับ